โย่วันนี้มาอยู่กับผม BlasZczSky นะครับผมวันนี้เราจะพาไปสแต็กแหลกกันอยู่ที่ชาไทบ้านวันนี้ไปกินอะไรไปดูกันเจอกันที่ร้านชาไทบ้านครับผมจุ๊บๆนี่ครับบรรยากาศของร้านชาไทบ้านครับวันนี้ลูกค้าเต็มเลยครับผม นี่ครับรถจอดกันเต็มนี่ครับเจ้าของร้านนะครับผม กำลังขมักเขม้นในการบริการนะครับผมเสียวุฒิคนเดิมครับเซอร์วูดดี้ครับฝากด้วยร้านชาไทบ้าน นี่นะครับเซอร์วูดดี้และนี่ก็ลูกค้านะครับผม นี่ก็บรรยากาศ อันนี้อันนี้อันนี้เด็กข้างไข่ผมเองครับผม เด็กข้างไข่
หันหน้ามาหากล้องแล้ว
ลูกค้าครับผมลูกค้า นี่ก็บรรยากาศภายในร้านครับผม มีทั้ง น้ำปั่นใช่ไหมครับเจ้าของร้านแล้วก็จิ้มจุ่มนะครับชุดละเท่าไหร่ครับ
ผู้ชายขายน้ำนะจิ้มจุ่มชุดละห้าสิบเก้า
ผู้ชาย ผู้ชายขายน้ำน้ำอะไรครับ น้ำปั่นน้ำปั่น <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องครัวชาไทบ้านนะครับผมอันนี้ก็ป้าต้อมครับเป็นเป็นเชฟของชาไทบ้านนะครับผม อันนี้ก็นี่ครับอุปกรณ์จิ้มจุ่ม ชุดละห้าสิบเก้าบาทครับฝากด้วยมาสแต็กกันได้ที่ชาไทบ้านครับพิกัดร้านชาไทบ้านโนนสงเปือยครับเสียวุฒิคนเดิมเกษตร เอส พี Farm นะครับผม
พอดีไทยทำนางคนละ
บรรยากาศในร้านนะครับผม นะครับตอนนี้เราก็รอจิ้มจุ่มอยู่นะฮะ ก็นี่ครับบรรยากาศ อยู่ท้องทุ่งนาชาไทบ้านบ้านผมเองครับโนนสงเปือยใครที่อยากสัมผัสบรรยากาศชิลๆก็มาได้ชาไทบ้านนะโนนสงเปือยบ้านใหญ่ครับบ้านใหญ่
<laughs>
นี่ครับบรรยากาศภายในร้านลูกค้าก็ เยอะครับโต๊ะนู่นๆเยอะครับผมช่วงถ้าเป็นช่วงค่ำๆจะเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นหลอดไฟทำมาจาก บ้านทางบ้านเราไม้ไผ่เยอะเราเราชอบใช้ไม้ไผ่ใช่ไหมใช้ใช้ไปทำเป็นอะไร
ใช่ใช่ ฮะ
ใช้ไปทำเป็นอะไรไม้ไผ่
ศึกษา
เฮี้ยโคตรเฮี้ยเลย มันเหมือนสุ่มไก่ไหม
นี่ นี่ ทำไมวันนี้ถึงมากับ มากิน นี่อะผมครับ
เอาเอาเหตุผลง่ายๆใช่ไหม
ใช่
หิว แล้วก็ไม่ได้ถ่าย vlog มา จะสองอาทิตย์แล้วช่วงนี้ติดถ่ายหนังสั้นผาหอมครับฝากด้วย
ตอนที่อะไรครับผาหอมตอนที่อะไร
ผาหอมพัดสองครับผม
ครับแล้ว อันนี้ <laughs>
อ่ะขำเฮียอะไร
ครับครับครับ
ช่วงนี้นะครับคนเยอะมากเลยนี่ครับ ลูกค้าของเสียวุฒินะครับ
ไม่อยากไม่อยากจะเล่ามีเรื่องเล่าให้ฟัง
ทำไมวะ
เมื่ออาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วนะโอ้โหเห็นเห็นอันนี้เยอะยังนะ
เออ อะไร
เยอะใช่ไหมเห็น
เออเห็นลูกค้า
เออ แม่งมาเมื่อประมาณก่อนปีใหม่มั้ง
ก่อนปีใหม่
แม่งเต็มเลย
ทำไมลูกค้าเต็ม
ขี้นก
<laughs> โคตรเฮียเลย ตอนนี้ ป้าก็เอาแก้วมาให้นะครับ ขาดแต่เนื้อนะ นะครับพวกผมก็สายเนื้อทุกวันครับ
ถ้าพูดถึงในคลิปสโลคีนครับ
เนื้อหมูเนื้อหมูไอ้ห่าเนื้อหมู แหมพูดไปเดี๋ยวเกมไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับผม ตอนนี้ก็ป้าเขาก็ได้เอาเตานะครับแล้วก็หม้อ ลงมาเสิร์ฟแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่าอากาศดีมันจะไม่ต่างกันเท่าไหร่กับตอนเที่ยงเลยนะครับถ้าอยู่ใกล้ๆหม้อนี้ ไฟความร้อนของหม้อ ก็ยังไม่แรงเท่าไฟความชั่วของมึงเลย
ไม่ใช่
นี่ครับเด็กข้างไข่ผมจะ อันนี้น้ำโค้กนะครับ นี่น้ำแข็ง แข็งแข็งกับน้ำแข็งก็อะไร
ฮะ
แข็งกับน้ำแข็งก็อะไร
ถ้าพูดถึงน้ำแข็งอะนะ
ครับ อะไรหรอ
ตรงนี้เลย
นี่เลย
ผมจะเสิร์ฟให้พี่เอง เอาเอากี่เอากี่ก้อน
เอาเอาเอาให้มันไม่ล้นแก้วก็พอแล้วเอาปริมปริมก็พอ
เอาเอาแบบละเอียดหรือไม่ละเอียด
น้ำแข็งนี่เอาอะไรมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มันไม่ละเอียดพี่ใจเย็น
เอา ทำเหี้ยเลย
<laughs> มันไม่แตกหรอก
อ๋อไอสัตว์ดิ วิธีลินต้องต้องสวดยาถาด้วยหรือเปล่า ไม่ใช่กรวดน้ำนะ
มุกพี่แม่งแป๊กสัตว์อะบอกเลย
นี่นะครับเนื้อของเรามาแล้วกับเจ๊ต้อมคนเดิมนะครับ อันนี้ครับ ผม
แม่ ผู้ไทยทำไหม
ครับ ลงลง YouTube ว่าฝาก subscribe ช่องผมด้วย ป้าก็สับทุกวันไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เนี่ยสับตะไคร้อยู่เนี่ยแฮ่ ตอนนี้อาหารได้มาถึงที่หน้าของเราครับเราก็พร้อมที่จะสแต็กกัน นี่ครับเนื้อ แล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรวะไอ้เหี้ยช่างมันเถอะนะ เราก็จะเอาเนื้อคีบเนื้อใส่กันนะครับชุดละห้าสิบเก้าบาทนะครับผม ชาไทยบ้านครับ เขาไม่ได้จ่าย เราเราหิวเราเลยมากินนะครับ นี่ ใส่แม่งไปให้หมดเลยเนี่ย แล้วก็ เส้นครับ พี่แม่งเลยนี่ครับแล้วจากนั้นก็ทากิน
ทำไมตกตกตกราวครับ
ฮะ เป็นสีแล้วครับมันเป็นสไตล์ นี่ครับควันกำลังระอุเลยนะฮะก็ รอเนื้อให้สุกนะครับผม แต่แต่ตอนนี้วันวันนี้วันอาทิตย์แล้วเลยสุกมาแล้วต้องรออีกเท่าไหร่กี่วันห้าวัน เด็กข้างไข่นะครับ
ครับผมเด็กข้างไข่ครับคนถ่ายเป็นไข่ข้างเด็กนะครับ
<laughs> นี่รอเนื้อให้สุกครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม กำลังได้ที่เลยนะ ตอนนี้ครับ เนื้อสุกแล้วใช่ไหมรัสต้า
Yes sir.
เราก็จะ คีบเนื้อมาก่อนนะฮะ นะฮะ อันนี้น้ำจิ้มนะครับ วันนี้เป็นเสียครับ
ใช่ครับ เสียขาดครับ
อืม อร่อยครับ เนื้อก็ได้โอเคครับ พออิ่มอยู่ ชุดละห้าสิบเก้า สำหรับคนที่ใกล้ๆทั้งเนี่ยแหละโนนสังเนี่ยแหละก็ผู้ใดอยากมากินก็มาได้นะครับ ฝากร้านให้ผมนำ ตอนนี้ก็เริ่มจะค่ำลงแล้วนะครับ นี่ปึ๊บ เปิดไฟละ เริ่มจะค่ำลงแล้ว ก็มีเพื่อนเข้ามาอีกคนหนึ่งฮะ ซุปมอนครับผม เพื่อน ลูกลูกน้องผมเองลูกน้องผมเองเด็กข้างไข่แสงก็จะเป็นวุบวับวุบวับนิดนึงครับผมปรับ โฟกัสกล้อง แต่ที่จริงนี่เริ่มมืดแล้วเห็นไหม ไฟเปิดแล้ว แต่ถ้าบรรยากาศตอนกลางคืนนี่จะ สวยเหมือนกันนะครับ ก็เคยเคยอยู่ที่ที่ยาโฮมี่เขาถ่ายคลิปลงไปดูกันได้ครับช่วงบรรยากาศตอนกลางคืนของร้านชาไทยบ้านยาโฮมี่ได้ถ่ายคลิปลงมาอยู่
ไปเอาใบไปเอา ใบเมนูอยู่โต๊ะเข้าให้นะ
อันนี้นะครับบรรยากาศภายในร้านตอนค่ำๆนะครับผม
ครับมันเห็นอย่างมันคือบอกมา
ช่วงประมาณ หกโมงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วร้านก็จะเปิดไฟ แสงสีนะครับ อันนี้เป็นรุ่นพี่ครับผม ออกออก YouTube พี่ออก YouTube <laughs> เมนูน้ำปั่นนะครับผม มีเยอะนะครับ เข้ามาชิมกันได้ แก้วละยี่ห้า ยี่สิบยี่ห้านี่ครับ เมนูตามนี้เลย ปื๊ดเรียงลงมานะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะ กลับบ้านนะครับ อยู่กับเจ้าของร้านแล้วก็รุ่นพี่แถวบ้านนะครับผม ก็ ฝากด้วยนะครับคลิปนี้ Vlog ที่สองครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ BlasZczSky ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ โย่